เราก็ตื่นมาสักตีสองตีสามตื่นมากลางดึกเป็นไหม
เป็นเคย
เป็นไหมหรือว่ายังไม่หลับ
<laughs> ยังไม่หลับยังเอ๋ออยู่ยังแบบลอยอยู่ยัง
ยังเอ๋ออยู่หรือว่าออกไปแถวนู้นแถวนี้
เออยังลันลาอ่ยู่
ไม่ใช บอกว่าทำงงทำงานหนักใช่ไหมครับใครที่ชอบตื่นมากลางดึกนะครับผมแนะนำให้ทานถั่วนะครับเพราะว่าในถั่วเนี่ยจะเป็นเขาบอกว่าเป็นสารกล่อมประสาทอ่อนๆนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ใช่สารเสพติดนะ
<laughs> อืม อ่าฮะ
อ่าใช้กล่อมประสาทนิดนึงจะทำให้หลับสบายหลับฝันดีกันเลยทีเดียวใช่แล้วนะครับ
ถั่วประเภทไหนถั่วทุกถั่วเลยใช่ป่ะครับ
ถั่วทุกชนิดครับเขาบอกว่าเป็นถั่วทุกชนิดนะครับหรือว่าอยากจะทานถั่วดำ
อืม ทำไมต้องถั่วดำอ่ะ
ถั่วแดงก็ได้เออเมล็ดถั่วเขียวถั่วอัลมอนด์ถั่วพีนัทอะไรแบบนี้ได้หมดอ่าใช่แล้วนะครับแต่ว่าอีกตัวหนึ่งอาหารอีกชนิดหนึ่งครับเหมาะมากๆสำหรับคนที่บอกว่าอยากจะลดน้ำหนักหรือว่าแบบว่ามีไขมงไขมันอยู่ในตัวเยอะอ่าสำหรับอาหารชนิดนี้ก็คือน้ำผึ้งครับ
<laughs> เออ กินได้หมดเลย เยอะนะ น้องน้ำผึ้งเนี่ยเองนะ
แหมทานเข้าไปรู้สึกว่าร่างกายหรือว่าชีวิตหวานขึ้นมาเลยทีเดียว
<laughs> หวานนะหน้าก็จะหวานก็จะแบบว่าหวานสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่แล้วนะครับสำหรับน้ำผึ้งนะครับบางคนเนี่ยบอกว่ามีไขมันอยู่ในร่างกายเยอะนะครับน้ำผึ้งนะฮะจะไปช่วยทำให้ระบบการเผาผลาญไขมันทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็จะทำให้หลับสบายขึ้นด้วยเพราะว่ามีกลิ่นอ่อนๆแล้วก็รสชาติอืม
อืม มันจะหอมป่ะ ผสมนม
เนาะเหมือนกับว่าไปกล่อมให้เรานอนหลับสบายขึ้นเนาะ
ผสมนมก็อร่อยนะเคยเคยทำเหมือนกันนะ
เออใช่เอาไปผสมนมผสมนมทานดื่มก่อนนอนอุ่นๆอะไรแบบนี้นะ
ว่าจะ กินสดๆก็ได้นะ
ใช่ครับผมเพราะว่า
ระวังโดนผึ้งต่อย
ตัวต่อไปเนี่ยจะบอกว่าเป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งที่คนน่าจะไปทานกันเยอะด้วยแล้วก็ทานกันบ่อยด้วยนะครับเอาไปผสมน้ำผึ้งทานก็ได้เหมือนกันนั่นก็คือนมอุ่นนี่นมอุ่นนะครับ
ครับ นม
ตั้งแต่เด็กแล้ว อาทานไหม
ดื่มไม่ทานดื่ม
ดื่มนะครับดื่มก่อนนอนใช่ไหมครับเขาบอกว่านมอุ่นเนี่ยจะช่วยนะครับทำให้ร่างกายเหมือนกับว่ารู้รับรู้ว่าถึงเวลาที่เราต้องไปนอนกันแล้วเหมือนกับว่ามันไปเตือนชีวิตนาฬิกาชีวิตของของพวกเราแบบนี้เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับก็ลองดูแล้วกันทานนมอุ่นก่อนนอนเหมือนกับ
<laughs> ใช่จ้ะ อืม เป็นสารใช่ไหม อ๋อ
เออไม่หนักพี่เนาะ
ใช่ใช่
ทานนมไม่หนักด้วยไม่อ้วนด้วยใช่แล้ว
อร่อยด้วยนะหอมด้วย
และสุดท้ายครับบางคนบอกว่าอาหารชนิดนี้นะครับทานไปแล้วโอ้ยสดชื่นกันเลยทีเดียวแต่ว่าช่วยในการนอนหลับแล้วก็ผ่อนคลายได้ด้วยนั่นก็คือมิ้น มิ้นหรือว่าใบพวกสะระแหน่นะครับบางคนบอกว่าอยากจะทานใบกระพงกะเพราแบบนี้
อืม
เหมือนกันไหม
ก็เหมือนกันนะก็
<laughs> มีกลิ่นเหมือนกันไงเออผ่อนคลายกันได้เหมือนกันนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยกินมิ้นท์แบบ
นอนไม่หลับก็ลุกขึ้นมาเด็ด กินกัน
เพียวๆแบบนี้ได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะบอกว่าสามารถเอาไปปั่นผสมกับน้ำผึ้งผสมกับมะนาวหรือว่าผสมกับอย่างอื่นแล้วก็ทานกันได้นะครับจะได้ทานกันอย่างสะดวกมากขึ้น
อืม โอเค
อ่าใช่แล้วนะครับนี่คืออาหารเก้าชนิดนะครับที่จะทำให้คุณผู้ชมนะครับสามารถนอนหลับสบายตื่นขึ้นมาอย่างสบายสบายกันด้วย
แล้วก็ทำให้เราไม่ใต้ตาคำด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับเป็นแบบว่าสุขภาพดีกันเลยทีเดียวเปล่งปลั่งกันด้วย
<laughs> ครับ ต่อไปอาร์ตมีอีกหนึ่งเรื่อง
เรื่องของ
เรื่องของถั่ว
ถั่วแล้วครับ
ถั่วถั่วต่างๆฮะ
แหมเมื่อกี้ก็พูดถึงเรื่องถั่วกันไปคุณนี่เอาถั่วมาย้ำกันเลยทีเดียว
<laughs> ก็เลยเห็นเห็นพูดว่าเรื่องถั่วก็เลยบอกว่า อยากจะถั่วบ้างก็คือ
แหมครับผม
อย่างมีหกชนิดด้วยกันนะครับหกสิหกหก
ครับผม หกหกต้องอย่างนี้อ่าหกชนิด
โอเค อย่างแรกคือ Brazil
บราซิล Brazil nut ใช่ไหมครับ
Brazil นะครับ ดีสำหรับคนมีลูกยากเพราะว่า Brazil nut เนี่ยจะไปช่วยเพิ่มน้ำอสุจิของเพศชาย
มีลูกยากอ่ะ อุ้ ย <laughs> ฟังก็ตื่นเต้น
ปูดปากันเลยทีเดียวแต่ Brazil nut เนี่ย ให้ ค่าแคลอรี่สูงมากฉะนั้น
อ๋อ อย่าทานเยอะ
ทานแล้ว ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายด้วยอย่าทานเยอะนะครับ
อยู่แต่ความพอดีนะครับต่อไปเป็นวอลนัท
ครับผม วอลนัทครับ
ดีสำหรับความจำนะครับ มีกรดไขมันชนิดหนึ่งที่เขาบอกว่าจะทำให้
ใช่แล้ว
กระตุ้นระบบไฟฟ้าในสมองของเราเนี่ยเออ
โอ้โห ทำให้จำดีเลยเหรอ
ใช่ทำให้มันความจำดีขึ้นอาจจะไม่บอกว่า
อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เออเอออยู่แล้วไม่กินแล้วดีขึ้นอะไรอย่างนี้แต่อุณหภูมิสูงทำให้วอลนัทเนี่ย
เออดีดีดี เปลี่ยนไป
โครงสร้างไขมันเนี่ยมันแบบว่าเปลี่ยนแปลงไปจะอาจ
ก็คือแบบทานสดๆดีกว่า
อืมสดๆดีกว่าหรือว่าจะปรุงสุกนานเกินไปนะ
โอ้โห โอเค
ต่อไปเป็นอัลมอนด์นะครับชอบมากเลยอันนี้
ได้ได้ อุ้ยอันนี้ชอบ อันนี้ชอบ
ดีสำหรับคนลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักอะ
ใช่ครับเพราะว่าการทดลองกินอัลมอนด์เนี่ยห้าสิบหกกรัม
ครับผม
เป็นเวลาสองเดือนครึ่งเนี่ย
สองเดือนครึ่ง
นึกออกไหมเออ
ห้าสิบหกกรัม
มันจะช่วยเนี่ย ลด ดูดซึมทำให้เราไม่อยากอาหาร
อ๋อเหมือนกับว่าไม่อยากอาหารแล้วก็น้ำหนักลดได้แบบนี้
ใช่ แต่อัลมอนด์เป็นถั่วที่ย่อยยากดังนั้นควรแช่น้ำให้มันแบบว่า
ครับผม
ง่ายๆก่อนนึกออกไหม
แช่ไว้สักคืนหนึ่งก่อนแล้วค่อยมากินแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็จะมี ช่วยให้การดูดซึมโปรตีนแคลเซียมอะไรพวกนี้วิตามินต่างๆเนี่ยดีขึ้นนะครับ
เออดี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 
ต่อไปเป็นพีนัท
พีนัทครับ
ดีสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับ
เออเบาหวานเบาหวานแบบนี้โรคนี้น่ากลัว
อ่าฮะ เป็น ทำให้คุณโรคอ้วนเนี่ยลดพุงได้
ว้าว
ใช่แต่
อาต้องทานบ้างแล้วนะ
อีกแล้วว่ากันอีกแล้ว
<laughs> ครับผม
กรีดเลยดีไหม
<laughs> เอาต่อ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 
แต่ควรเลี่ยงถั่วแบบอบแห้งทำให้
ถั่วอบแห้งไม่ดี
ถั่วแบบพีนัทอบแห้งเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ย ได้รับสารอาหารจากถั่วไม่เพียงพอ
อ๋อ เหมือนกับว่าความร้อนอย่างนี้
แล้วแบบเปลือกถั่วเนี่ย มันจะมีใยอาหารสูงด้วยถั่วถั่วพีนัทนะ
ก็ลองทานด้วย
ทานทั้งเปลือกเลยทานทั้งต้นก็ได้ไม่มีใครว่า
ใช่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  อีกอย่างหนึ่ง
ต่อไปเป็นแบค แมคคาเดเมีย
แมคคาเดเมียใช่แล้วครับ
นะครับ
อันนี้ดียังไง
ช่วยการลดคอเลสเตอรอล
คอเลสเตอรอล
ใช่ นะครับแต่ก็มีไขมันสูงด้วยกันทำให้คอเลสเตอรอลเนี่ย
ว้าว
ในบรรดาถั่วต่างๆมีคอเลสเตอรอลอยู่แล้วอะครับ
อ่าฮะก็คือต้องทานอย่างพอดีนั่นเองครับผม
อือฮึ พอดีแล้วก็ออกกำลังกายด้วย
อืม
ต่อไปเป็น hazelnut
ฮาเซลนัท
สำหรับคนที่อยากเป็นอมตะ
ครับผม อยากเป็นอมตะเอ้ยเป็นพี่โดมแบบนี้
เพราะว่าช่วยชะลอความแก่มี <laughs> มีสารต่อ ต้านอนุมูลอิสระ
โอ้ยแบบนี้ชะลอความแก่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ต้องฉีดแล้วโบท็อกอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
กินถั่วนี้อย่างเดียวเลยแต่
นะทำไม
hazelnut เนี่ยมีไขมันสูง
อ่าฮะ
และเก็บรักษาเวลานานไม่ได้ ถ้าเกิดเก็บไว้นานก็ต้องแช่แข็งไว้
อ๋ อ ก็ต้องกินเร็วๆ
ไขมันสูงก็ต้องออกกำลังกาย
มาเด็ดมาจากต้น
เออ
เด็ดมาจากต้นแล้วก็กินเลยนะครับ
นี่ สังเกตดูไหมว่ามีแต่ถั่วถั่วเมืองนอก
ใช่ มีแบบว่าชื่ออ่านยากๆกันทั้งนั้นเลยแบบนี้ <laughs> แหม
ใช่แบบสะกดอยู่นาน
ถั่วไทยก็ขายไม่ออกสิ
ถั่วลิสงถั่วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ปกติอาร์ตกินถั่วถั่วถั่วไหนครับ ถั่วไทยหรือถั่วนอก
โอ๊ยโอ๊ยอย่าพูดไป กินถั่วไทยให้ครบก่อนแล้วค่อยไปกินถั่วนอกละกัน
<laughs> จริงหรือเปล่า แบบนี้ต้องไปหา แบบว่าถั่วทงถั่วไทยกินแล้วใช่ไหม
โอ โอเคโอเค
เออ นะครับ
เรามีเดี๋ยวเราไปเบรกหน้าดีกว่าเราจะมีเรื่อง
ว้าว ผมจะบอกว่าเบรกหน้า คุณผู้ชมครับ ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด เพราะว่าจะเป็นเรื่องราวของชุดชั้นในชายเออ
ใช
ตื่น่เต้นไหมตื่นเต้นไหม
ครับ ว่าแบบไหนที่เหมาะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราแบบมาอวดไหมวันนี้เราเอาใส่ชุดไหนมา
อุ้ย ไม่เอาอ่ะวันนี้เปื่อย
ไม่ได้ใช่ไหมเออ งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าครับ กลับมาพบกับชุดชั้นในชายว่าจะเป็นยังไงนะครับ กลับมาเข้าอีกช่วงหนึ่งนะฮะของ Men's Cover กันอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้ธันวาก็บอกกันไปว่า ช่วงนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ
<laughs> มี ครับ
ชุดชั้นในชายแหมบางคนเนี่ยติดจอติดเวทีติดหน้าจอกันเลยทีเดียวนะครับ
ชุดชั้นในชาย ตาลุกวาวจ้ะ
แหมนะครับสำหรับในช่วงของชุดชั้นในชายวันนี้นะครับ
<laughs>
จะบอกว่าบางทีเวลาที่เราไปเดินตามห้างสรรพสินค้าอะไรแบบนี้นะครับ จะเห็นแบบว่าชุดชั้นในชายเนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบหรือว่าชนิดต่างๆ อาร์ตเลือกถูกหรือเปล่า
สี เลือกที่ชอบอ่ะ
เลือกที่ชอบใช่ไหมครับ
ขอบอันไหนขอบสวยก็เอาอะไรอย่างเงี้ย
นะแบบว่าบางคนก็ชอบเลือกเอ่อแบบไหนก็เลือกไปแบบนั้นนะครับ แต่ว่ามันมีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวธันวาจะมาบอกว่ามันมีแบบไหนบ้างแล้วก็แบบไหนที่ฮิตกันบ้างนะครับผม
ครับ
อ่ะชนิดแรกกันเลย ชนิดแรกกันเลยนะครับ เป็นชุดชั้นในชายที่แบบว่าเป็นกางเกงขาสั้น
อือฮึ
หรือว่าเรียกง่ายว่าบ็อกเซอร์นั่นเองครับอาร์ตเคยใส่หรือเปล่า
นี่เหรอ ใส่นอนอ่ะ
ใส่แบบว่าบ็อกเซอร์นี่มันจะยาวอยู่ประมาณแค่ต้นขาประมาณนี้นะครับชุดชั้นในชายแบบนี้หรือว่าบ็อกเซอร์แบบนี้นะครับจะเป็นชุดชั้นในที่จะบอกว่ามันใส่สบายนะครับผมแล้วก็ไม่รัดรูปแต่ว่ามันสบายเกินไป
ใช่ครับ ครับ อือฮึ มันก็จะแบบว่ารู้สึกแบบหมงเหวงว่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมแบบว่าเหมือนกับเวลาที่เราจะไปออกกำลังกายออกเอ่อข้างนอกข้างนอกแบบนี้
<laughs> เออ อืม
มันไม่สบายเกินไป
มันสบายเกินไป
เออมันสบายเกินไปครับผมมันอาจจะทำให้เกิด
มันจะเป็นมันจะเป็นลูกตุ้มกันนาฬิกา
โรคอะไรเลื่อนๆได้แบบนี้เออนะครับสำหรับบ็อกเซอร์เป็นอีกหนึ่งชนิดสำหรับชุดชั้นในชาย
เออเออ ครับ
แต่ว่ามันก็มีอีกหนึ่งชนิดด้วยเหมือนกันนะครับผมที่ทำให้กระชับแล้วก็รัดรูปขึ้นมานะครับนั่นก็คือชุดชั้นในชายแบบขาสั้นรัดรูปนะครับก็คือมันจะสั้นเข้ามาแล้วก็แนบตัวมากขึ้น
อือฮึ คือ เหมือนอารมณ์เหมือนกางเกงว่ายน้ำอ่ะ
เออประมาณนั้นแต่ว่ามันไม่รัดขนาดนั้น
อ๋อ อ่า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 
เออไม่ไม่รัดขนาดนั้นนะครับผมอันนี้นะครับมันก็ใส่สบายเหมือนกันนะครับแต่ว่า แต่ว่ามันจะเพิ่มความกระชับเข้ามา แต่ว่าไม่ได้รักษาน้องชายของเราขนาดนั้นนะ
คือมันก็จะจะชับเฉยๆใช่ป่ะครับ
มันกระชับเฉยๆไง แต่ว่ามันก็ยังปล่อยให้สบายอยู่
อ๋อ ก็ยังสบายอยู่
ปล่อยให้น้องชายสามารถอิสระพลุกพล่านได้อยู่
เหมาะกับเหมาะกับการใส่อยู่บ้านนะเออ
เออ ประมาณนั้นนะครับ หรือว่าใส่เดินชายหาด ไม่แบบว่าออกกำลังกายเบาๆแบบเนี้ย
ใส่เล่นน้ำอะไรอย่างงี้
อันเนี้ยได้ อันเนี้ยได้
โอเค
อีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็น Plush Boxer ชื่อแบบว่า
ชื่อเลยนะอะเออ
หรูหรามาก Plush Boxer
Plush
นะครับสำหรับกางเกงชนิดนี้นะครับ
Boxer
เป็นขาสั้นชนิดหนึ่ง เป็นกางเกงใน เป็นชุดชั้นในชายขาสั้น แต่ว่ากระชับมากขึ้นนะครับ
อือฮึ
แล้วก็กระชับน้องชายของเรามากขึ้น
ก็จะรัดมากขึ้น
โอบอุ้มอ่ะเขาบอกว่าโอบอุ้มทำเป็นกระเป๋า
มันจะเน้นช่วยเน้นป่ะแบบว่าให้แบบอูดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
แม่ คิดพูดแล้วมองเห็นภาพ โอ้จอร์ด
<laughs> โอ้
นะครับผม มันจะช่วยในการรักษานะครับ เจ้าน้องชายของพวกเราให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ก็แต่ว่าสำหรับชนิดนี้นะครับใคร
อืม